ถ้าคุณจะต้องเลือกสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักคัน แน่นอนว่าสกูตเตอร์คันนั้นมันต้องดีและมีคุณภาพ นอกจากนั้นคุณต้องมองเรื่องอะไรล่ะ ราคาเหรอ ไม่ไม่ไม่ เราจะต้องดูที่บริการหลังการขาย สวัสดีผมไบรอัน และนี่คืองานของผมไบรอันเซอร์วิส
By EV BIKE THAILAND
เราออกจากร้าน EV BIKE THAILAND ตอนนี้เวลาประมาณ 14 นาฬิกาเพื่อไปรับสกูตเตอร์ไฟฟ้า จากลูกค้า เขาเล่าให้ฟังว่าลูกชายตัวแสบของเขาใช้ไขควงแทงเข้าไปในช่องชาร์จไฟ หลังจากนั้นมันก็เกิดประกายไฟขึ้น แล้วสกูตเตอร์ของเขาก็ไม่ทำงานอีกเลย ลูกค้าคนนี้ไม่ได้ซื้อสกูตเตอร์จากร้านเรา แต่เรายินดีรับซ่อมเพราะทุกเรื่องที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้า ผมรู้ดี เฮ้ยนั่นอะไรน่ะ นั่นน้ำใช่ไหมน่ะ
ไงไบรอัน
น้ำท่วมเหรอ โอ้ให้ตายเถอะ
โอ้ให้ตายสิ แล้ว
เฮ้ย
รถเราจะผ่านไปได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ใจเย็นเนี่ยน้อง ใจเย็น ถ้านายคิดว่าน้ำแค่นี้จะหยุดเราได้
จะเริ่มกังวลแล้วนะเนี่ย
นายคิดผิดแล้ว ฟังฉันไว้เลยนะ รถไฟฟ้าที่เสียอยู่ที่ไหน เราจะไปที่นั่น แล้วเราก็มาถึงจนได้ โอ้แม่สาวน้อย อาการหนักใช้ได้เลยนะแกเนี่ย แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมจัดการเอง ผมคือไบรอัน และนี่คืองานของผม หากคุณชอบเรื่องราวของผมและ EV BIKE THAILAND อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะ
EV BIKE THAILAND.